People. I love you guys.
คือไม่ คือตอนนี้ต้องขอบคุณ Gemini ก่อนที่เป็น partner ที่ดีนะครับที่พาคอนเสิร์ตครั้งนี้มา ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากเพื่อนรักเพื่อนนะเพื่อน ขอบคุณมากขอบคุณมากผมดีใจที่ได้เป็น partner กันนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผมก็ ก็ คือผมก็พูดทุกครั้งนั่นแหละว่าผมรู้สึก ติดหนี้บุญคุณทุกคนนะครับที่แบบ ทุกคนทำให้ผมเออมีวันนี้ได้ทำให้ผมทำตามความฝันของผมได้ได้ มีโอกาสเลี้ยงครอบครัวได้ได้มีโอกาส เป็นหัวหน้าครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ โอเค
ดูตีเพื่อน
นั่นแหละก็ก็อยากขอบคุณแหละครับขอบคุณผมก็จะพูดขอบคุณทุกครั้งอะผมไม่รู้ว่า จะพูดอะไรเยอะแยะนะผมก็ ขอบคุณจากใจจริงแหละแล้วผมก็พูดเสมอแล้วผมก็พูดทุกครั้ง ที่เจอพี่แฟนคลับทุกคนว่า ผมนี่แหละจะทำพัฒนาตัวเองพัฒนาทุกอย่างเลยทำให้เออทุกคนมีความสุข ก็ ก็จะทำเรื่อยๆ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 ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนดูเลย ผม ผมสัญญาจริงๆว่าว่าผมจะทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ support กันมานะครับเดินทางกันมาก็ รู้สึกว่า ช่วงที่ผมเข้าวงการมา ประมาณ สี่ห้าปีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็นช่วงเวลา สั้นๆนะแต่ว่ารู้สึกว่า มันก็ ผ่านมา ยากเหมือนกัน ผมว่ามัน ยากสำหรับผมมากเลย แต่ว่า คือ ถ้าส่วนหลักๆคือ ทุกคนเลย คือผมไม่ได้เฟคหรือว่าผมไม่ได้ พูดที่จะเอาใจทุกคนนะว่า เออผมผ่านเรื่อง ร้ายๆผ่านเรื่องที่มัน มัน มันยากสำหรับผมได้เพราะว่า คือทุกคนที่นั่งตรงนี้เลยนะ ไม่รู้ว่า international fan จะฟังออกไหม ช่วยแปลให้เขาฟังด้วยนะ เพราะว่าก็จะ
Okay, so he said that.
ใช่คือ ท้ายที่สุดคือขอบคุณแหละ ขอบคุณแหละ
ขอบคุณนะ
ทุกคนจริงๆจากหัวใจครับผม
네.
จะทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆจนผมเก่งขึ้นทุกวันแล้วก็จนกว่า พี่จะแก่ผมจะแก่เลย
อ่ะมีแฟนคลับบางคนที่เข้ามา benefit เมื่อกี้บอกว่ามีลูกแล้วด้วยนะ
อะไรนะครับ
มีแฟนคลับบางคนที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่ามีลูกแล้วด้วยนะ
ใช่ก็
ติดตามตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีลูกอ่ะ
มากขอบคุณมากมากเลยนะครับวันนี้แล้วก็หวังว่าจะ support กันต่อไปอย่างนี้เป็นเรื่อยนะ สัญญาไหมครับ สัญญาไหม โอเคก็จะทำคนแก่ ที่เราเริ่ม
อ่า
ก็ท้ายสุดนี้ถ่ายรูป
ได้เลย
我爱你啊，中国中国，我中
โอ้โห ชื่อฟ้านเลยมา
我爱你啊，你爱我吗？พูดได้แค่นี้นะครับผม
ไม่ต้องพูดเมื่อกี้ดีอยู่แล้ว
โอเค
อ่าโอเคทุกคนสามารถโบก lightstick ในมือได้นะครับผมโอเคมีรูปเนาะโอเคภาพนิ่งนะครับทุกคนอันนี้
ยืนได้ไหมตะคริวเรายืนได้ไหม
จนกว่าจะแก่นี่แก่แล้วมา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 โอเควิดีโอนะครับผมทุกคนครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะคำที่อยู่ข้างบนนั้นน่ะ proud นะภูมิใจนะ
โอเค
คือเลิศมาก
ต่อไปเนี่ยเราจะได้ร้องเพลงที่เราถูกแยก
ที่ เพลงที่เราถูกแยก